ตอนที่47 18ฝน18หนาวโลกทั้งใบให้นายคนเดียวตอนพิเศษ3ประตูเล็กอารามเต่าแง้มออกดอกกุ้ยหว่า เบ่งบานพอดีลมเย็นๆกับเมฆจางๆผืนฟ้าเหมือนแก้วมณีกระจ่างใสราวน้ำแข็งสีเหลืองทองเหลืองอ่อนและขาวเงินกระจุกอยู่ที่ปลายกิ่งเป็นกลุ่มอย่างหนักอึ้งทับจนปลายกิ่งรับน้ำหนักไม่ไหวยังมีนกน้อยหลายตัวกระโดดไปกระโดดมาบนกิ่งกิ่งก้านส่ายไหวเบาๆกลีบดอกเองก็ตกลงมาโปรยปลายกระจายเต็มหัวและใบหน้าของกวางที่ด้านล่าง กวางสะบัดหัวซ้ำยังอดไม่ได้ที่จะจามออกมาอะชิวบนโต๊ะเตี้ยด้านข้าง ถ้วยที่ยังไม่ได้เทน้ำชามีกลีบดอกไม้ตกลงไปไม่น้อยแล้วกาน้ำชามีไอร้อนพวยพุ่งอบอวลด้วยกลิ่นชาท่ามกลางไฟอ่อนๆกลิ่นชาแฝงกลิ่นดอกกุ้ยหว่า รักษากลิ่นหอมอันสดชื่นและเข้มข้นอยู่ในจุดสมดุลอันยอดเยี่ยมชวนให้รู้สึกปลอดโปร่งตลอดร่าง อารามเต๋าเงียบสงบเป็นภาพบรรยากาศชวนให้จิตใจเบิกบานเพียงพอที่จะหลงใหลแต่จุดศูนย์รวม ที่หยางก่วงจับจ้องหาได้อยู่ตรงนี้ไม่ สิ่งที่เขามองดูคือคนผู้นั้นที่กำลังต้มชาคนผู้น้ำสวมชุดถือพรตมุ่น มวยผมเป็นการแต่งกายเรียบง่ายธรรมดาเหลือเกินแต่หยางก่วงมิอาจไม่ยอมรับว่ายิ่งเรียบง่ายยิ่งขับเน้นให้คนผู้นี้ โดดเด่น ตั้งแต่ตนเองมองเห็นคนผู้นี้ครั้งแรกถึงตอนนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วหยางก่วงมิได้คิดอย่างละเอียดแต่จากตนเองยาววัยสู่ชะกันก็อีกคงหลายปีแล้วคนผู้นี้กลับเหมือนดังเทพเซียนไม่แก่ชราลงเลยสักนิดแน่นอนหยางก่วงรู้ว่าเมื่อฝึกวรยุทธ์ถึงสภาวะหนึ่งแล้วย่อมเหมือนกับคนผู้นี้ความอ่อนเยาว์สถิตสถาพร ว่ากันว่าลักษณะเช่นนี้ในยุทธภพมีไม่มากแต่เพราะคนผู้นี้หน้าตาน่ามองเป็นพิเศษทุกครั้งหยางก่วงเห็นเขาก็มักต้องมองดูอีกหลายแวบฉะนั้นจึงสลักลึกในความทรงจำเรือนหลังซ่อมซ่อมอาจต้อนรับอาคันตุกะหากถามเต๋าแสวงเซียนขอเชิญไปยังประตูหน้า ซุ้มเสียงอันชัดเจนสงบเสงี่ยมถ่ายทอดมาจากหลังประตูหยางก่วงเก้อเขินเล็กน้อยอดเหลือบมองดูคนที่ด้านข้างตัวเองอีกแวบหนึ่งมิได้คนข้างกายหยางก่วงทำเพียงก้มหน้าสีหน้าเยือกเย็นหาได้ร้อนรนทนไม่ไหวเพราะยืนนิ่งๆอยู่กับหยางก่วงเนิ่นนานไม่ และไม่มีความขัดเขินเอียงอายเพราะถูกจับได้ในที่สุดเขาทำราวกับเป็นเพียงผู้ติดตามที่มาเที่ยวชมกับหยางก่วง ลดการดำรงอยู่ของตนเองจนถึงต่ำที่สุดในเมื่อถูกจับได้แล้วหยางก่วงถือโอกาสหัวเราะฮ่าๆผลักประตูเข้าไปกล่าวข้าเห็นอารามเต๋าเงียบเชียบจึงเที่ยวชมรอบหนึ่งตามอำเภอใจไม่คิดว่าจะเดินมาถึงที่นี่รบกวนความเงียบสงบของผู้บรรลุหวังว่าจะอภัย แม่ปากแม้กล่าวชนิดว่าไม่มีความคิดถอยออกไปแต่กลับก้าวเข้ามาโต้งโต้งเพียงเพราะคิดว่าเจ้าของอารามเขาปฏิเสธเขาไม่ได้ หยางกวงกระทำการใดก็ล้วนราบรื่นตั้งแต่เด็กความรักของบิดามารดาทำให้เขาแทบมีเรื่องใดไม่สมปรารถนาอุปนิสัยย่อมอหังการอยู่บ้างที่แท้เป็นจิ้นอ๋องเชิญเข้ามาเซินเฉียวแย้มยิ้มเล็กน้อยหาได้เผยความไม่ยินดีออกมาไม่ท่าทางเช่นนั้นกระหยางกวงคิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเผยความไม่ยินดีออกมาหากอารามเสียนตุยแต่งจะตั้งบ้านที่ฉางอันสืบต่อย่อมขาดการสนับสนุนจากราชสำนักมิได้ ไม่ครู่ยืนอยู่ด้านนอกเสียมารยาทแอบมองอยู่สักพักยามนี้เซินเฉียวมิได้ลุกขึ้นทำความเคารพหยางกวงเองก็ไม่คิดหยุบหยิม ถกชายชุดคลุมนั่งลงอยู่ตรงข้ามซ้ำยังเปลี่ยนจากอาคันตุกะเป็นเจ้าบ้านยื่นมือชี้นำบอกเป็นในให้คนติดตามอยู่ด้านข้างผู้นั้นนั่งลงเช่นกัน ไม่ครู่อยู่ด้านนอกเห็นผู้บรรลุต้มชากินชาเย้ายวนอดหยุดฝีเท้ามิได้ผู้บรรลุคงไม่โทษที่พวกเราบุ่มบามมาเยือนเป็นแน่ เซินเฉียวยิ้มพลางกล่าวว่าย่อมมิเป็นเช่นนั้นมิทราบอาคันตุกะท่านนี้ก็คือหยางกวงจงใจกล่าวด้วยความหงุดหงิดกับลืมแนะนำให้ผู้บรรลุท่านนี้คือหลวงจีนอี้ชิว ศิษย์ของไต้ซือจื้อเจ๋อหากกล่าวโดยละเอียดก็คือศิษย์น้องของท่านพ่อหลวงจีนจื้อเจ๋อสังกัดนิกายเทียนไถเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับพวกฝาอีและเซี่ยถิง2 ปีก่อนเพื่อสยบสำนักพุทธหยางเจียนกราบหลวงจีนจื้อเจ๋อเป็นอาจารย์โดยไม่ถึงเกียรติภูมิของฮ่องเต้ เพื่อแสดงถึงการให้ความสำคัญต่อสำนักพุทธของตนเองพอเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปอิทธิพลและตำแหน่งของสำนักพุทธสูงขึ้นตามทันทีไม่มีผู้ใดเทียบได้แต่หลวงจีนอี้ชิวผู้นี้ตรงหน้าแม้บนศีรษะของเขาจะไม่มีผมแม้แต่เส้นเดียวแต่ร่างกลับสวมเสื้อผ้าทั่วไปมิใช่จีวรฉะนั้นหลังเซินเฉียวได้ยินสถานะของเขา บนหน้าจึงปรากฏสีหน้าผิดคาดอย่างยากที่จะเลี่ยงหยางกวงกล่าวว่าข้านำหลวงจีนมาที่สำนักเต่าผู้บรรลุคงไม่รังเกียจกระมังเซินเฉียวยิ้มพลางกล่าวว่าย่อมไม่ผู้มาก็คืออาคันตุกะหากจิ้นอ๋องกราบหลวงจีนไม่รังเกียจก็ลองชิมชารสแย่ที่บางชิดต้มดูสักหน่อย หยางกวงย้ำยิ้มอย่างสง่างามผู้บรรลุต้มเองกับมือไม่ว่าอย่างไรก็ต้องลองดูกลับไปได้โอ้อวดท่านพ่อท่านแม่ เขากับอี้ชิวรับถ้วยน้ำชามาก้มหน้าลิ้มลองน้ำชาเป็นชารสแย่จริงๆต่อให้แฝงกลิ่นหอมดอกกุยวาก็ยากปกปิดความขมฝาดในนั้น หยางกวงไม่คุ้นเคยสักนิดลองจิบดูหนึ่งอึกก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ก็วางถ้วยน้ำชาลงน้ำซ้ำยังเสือบมองอี้ชิวแวบหนึ่งอี้ชิวกลับถือถ้วยน้ำชาไว้เงียบๆดึกแล้วอึกเล่า ไม่เร็วและไม่ช้าดื่มชาจนหมดเกลี้ยงหยางกวงหัวเราะเยาะพลางกล่าวว่าดูเหมือนข้าจะไม่เชี่ยวชาญรสชาชานี้ข้ากราบเสียเปล่าแล้ว เสินเฉียวกล่าวว่าจิ้นอ๋องกล่าวเกินไปแล้วในเมื่อใบชากลายเป็นน้ำชาแล้วก็เป็นสิ่งที่คนดื่มจิ้นอ๋องดื่มก็คือดื่มคนรอบข้างดื่มก็คือดื่มดื่มเข้าไปในท้องก็ยังมันก็ยังอยู่ไม่ได้ดื่มในท้องมันก็ยังอยู่เรียกไม่ได้ว่าเสียเปล่าหรือไม่เสียเปล่าหยางกวงตกตะลึงรู้ต่อความอย่างไรชั่วขณะกลับเป็นหลวงเจียนอี้ซิ่วกล่าวว่าคำพูดนี้ผู้บรรลุมีความหมายอย่างมากเซินเฉียวแย้มยิ้มเล็กน้อยพุทธและเต๋าเดิมมีจุดเชื่อมถึงกันดูเหมือนหลวงจีนเองก็มีวาสนากับสำนักเต๋าเราอี้ซิ่วเองก็แย้มยิ้มกล่าวว่าคนรอบข้างต่างบอกว่าผู้บรรลุไม่สันทัดกล่าวคำจึงไม่ยอมตั้งแท่นบรรยายธรรมอาตมาเห็นแล้วกลับไม่ใช่เช่นนั้นผู้บรรลุเชี่ยวชาญวาทศิลป์เดิมทีอี้ซิ่วก็ หน้าตาหมดจดไม่น้อยแต่รอยยิ้มนี้กลับยิ่งเพิ่มความแจ่มใสเบิกบานชวนให้รอบข้างดูสว่างไสวยิ่งขึ้น หยางกวงกล่าวว่าขณะอี้ซิ่วร่ำเรียนจากไต้ซือจื้อเจ๋อก็เรียนวรยุทธ์กับไต้ซือฟ้าอีผู้เป็นอาจารย์ลุงด้วยว่ากันว่าเป็นอัจฉริยะที่หายากในหลายสิบปีของนิกายเทียนไข เทียบกับเซี่ยถิงในปีนั้นคุณสมบัติดีกว่าเสียอีกถ้าเกิดช้าไปไม่ทันเห็นหลวงจีนเซี่ยถิงไร้กาจเพียงใดไม่ทราบวันนี้จะมีวาสนาทำให้อี้ซิ่วได้ขอคำชี้แนะจากผู้รู้สักหลายกระบวนท่าหรือสายตาเสินเฉียวกวาดผ่านคนทั้งสองตกบนถ้วยน้ำชาที่เบื้องหน้ากล่าวอย่างเฉยชาว่า ด้วยคุณสมบัติของลูกจีนอี้ซิ่วเกรงว่าอีกไม่กี่ปีก็คงประสบความสำเร็จบรรพชิตไร้สามารถไหนเลยกล้าชี้แนะตามอำเภอใจนี่คือการปฏิเสธอย่างสุภาพหยางกวงไม่พอใจยิ่งเขามีความคิดคบหากับเสินเฉียวและเยี่ยนอุซือหน้าเศร้าเยี่ยนอุซือร่องรอยไม่แน่นอนยากนักกว่าจะได้พบสักครั้งต่อให้พบเจอก็ไม่ทางไว้หน้าหยางกวงหยางกวงเคยระงับไม่อยู่ ฟ้องร้องต่อหน้าบิดามารดาใครไปรู้ว่าบิดามารดาตามใจตัวเองตลอดกลับไม่ได้เข้าข้างเขาเลยนี่ทำให้หยางกวงเป็นต้องโมโห ส่วนเสินเฉียวหยางกวงมาเยือนด้วยตัวเองหลายครั้งหากไม่ใช่ปิดประตูก็ถูกปฏิเสธอย่างสุภาพเสินเฉียวคล้ายหาได้สนใจคบหากับจิ้นอ๋องแม้แต่น้อย แม้ว่าเกรงใจมีมารยาทแต่กลับปฏิบัติตัวอย่างห่างเหินเรื่องนี้สำหรับลูกผู้สูงศักดิ์อย่างหยางกวงแล้วนับเป็นการตบหน้าอย่างไร้รูปหลายทีหยางกวงโกรธจนทำลายสิ่งของในห้องนอนตนเองหลายครั้งในใจไม่มียินยอมยิ่งกว่าเดิมมีความยึดติดเพราะแสวงหาแต่ไม่ได้มาอยู่บ้าง สิ่งที่ยึดเหนี่ยวใจเขาไว้มีเพียงเขาเสียนตัวนิกายห้วนเยี่ยแม้ทั้งสองไม่ได้แสดงออกยอมรับความหวังดีของหยางกวงแต่หาได้มีความคิดใกล้ชิดองค์ชายรัชทายาทไม่ เมื่อมองดูใบหน้าด้านข้างอันงดงามและอ่อนโยนของเสินเฉียวในใจหยางก่วงมีความรู้สึกล้มเหลวไม่พอใจอยู่บ้างเสินเฉียวมีบุญคุณช่วยชีวิตเขาเขารู้ในปีนั้นโจรกบฏเฉินกงจี้ตัวเขาออกจากวังเป็นเสินเฉียวช่วยเขาเอาไว้แต่หยางก่วงรู้สึกหลายปีนี้สิ่งที่บิดามารดาให้สำนักเขาเสียนตู่ก็เพียงพอแล้วเพียงพอที่จะหักล้างกับบุญคุณช่วยชีวิตที่เขามีต่อตนเองฉะนั้นความจริงส่วนลึกในใจเขามีความรู้สึกซาบซึ้งต่อเซินเฉียวน้อยยิ่งนักสำหรับหยางก่วงแล้วความหมายในความสัมพันธ์ส่วนนี้ของคนทั้งสองเพียงการอาศัยสิ่งนี้กระชับความสัมพันธ์ทำให้เขาเสียนตูเอ็นเอียงไปทางเขามากกว่าแต่น่าเสียดายยิ่งนักเซินเฉียวมักไม่รู้ร้อนรู้หนาวแม้กระทั่งพฤติการที่เขาเสียนตูปฏิบัติต่อจิ้นอ๋องก็รักษาระยะห่างที่แน่นอนเอาไว้ ความคิดก็ส่วนความคิดภายนอกหยางก่วงมิกล้าล่วงเกินเสียมารยาทและไม่เคารพออกมาแม้แต่น้อยผู้บรรลุถ่อมตัวเกินไปแล้วหากกล่าวถึงลำดับอาวุโสในยุทธภพอี้ซิ่วยังคงเป็นอนุชนของท่านรับการชี้แนะจากท่านก็เป็นสิ่งที่สมควรเพียงแต่หากท่านไม่ต้องการย่อมมิอาจฝืนใจอีกไม่กี่วันก็เป็นเทศกาลฉงหยางข้ารายงานฝ่าบาทแล้ววันนั้นจัดงานเลี้ยงที่บ้านพักบนเขาชุยหวาไม่ทราบผู้บรรลุยอมให้เกียรติร่วมงานหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นข้าย่อมต้องรีบออกต้อนรับเป็นแน่กล่าวถึงตรงนี้ครับกระเซินเฉียวคิดว่าคนมากทำให้ไม่อยากเข้าโรงงานจึงตั้งใจกล่าวเพิ่มอีกยามนั้นในงานมีผู้ไม่เกี่ยวข้องมีเพียงผู้มีชื่อเสียงจากสำนักพุทธและเต๋าในเมืองหลวงนั่งพูดคุยกันแต่ฉบับของผู้สูงศักดิ์หาใช่งานเลี้ยงอึกทึกวุ่นวายไม่เซินเฉียวเผยสีหน้าขอไปกล่าวว่าน่าเสียดายนักวันนี้บรรพชิตต้องเดินทางกลับเขาเสียนตัวไม่กี่วันให้หลังคงอยู่บนเขาเสียนตัวแล้วมิอาจเข้าร่วมงานเลี้ยงขอจิ้นอ๋องโปรดอภัยโทสะโฉบผ่านบนหน้าหยางก่วงแต่นานเขาก็เกินสู่รอยยิ้มซ้ำยังยกถ้วยน้ำชาขึ้นดื่มจนหมดเป็นข้าบังคับฝืนใจคนแล้วผู้บรรลุไม่จำเป็นต้องสนใจรอยหยางก่วงอี้ซิ่วจากไปหลังสาวคนกล่าวขึ้นน้ำเสียงสบายสบายเจ้าล่วงเกินพวกเขาโหดนัก เสินเฉียวไม่แม้แต่จะหันหน้าไปมองดื่มน้ำชาไหลเอกพรางกล่าวว่าส่วนประมุขเยี่ยนก็หลบอยู่ในห้องเป็นเต่าหดเช่นนี้ปล่อยให้ข้าเป็นคนเลวหรือเยี่ยนอุซือหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าใครใช้นพจน์ส่วนขี้สงสารจิตใจดีงามกันเล่าหากให้ข้าออกหน้าตอนนี้อีซิ่วผู้นั้นคงออกไปไม่ได้แม้กระทั่งประตูของอารามเซียนตูแล้ว เฉินเจียวเหลือบมองเขาแวบหนึ่งไม่ได้กล่าวคำอำใดเยี่ยนซือก้มตัวลงริมฝีปากแตะแม่หน้าด้านข้างของเขาแล้วจึงเฉียดผ่านไปทิ้งลมหายใจร้อนเผาเอาไว้สุดท้ายหยุดอยู่ข้างหูเสินเฉียวเดิมวางแผนกลับมาจากฉลองเทศกาลซีซีกับเจ้าหน้าเศร้ารถมาไม่ทันแต่เทศกาลฤดูหนาวคงไม่พลาดแล้ว เทศกาลแห่งความรักของจีนเทศกาลซีซีตรงวัน7เดือน7ตามปฏิทินจันทรคติจีนโบราณจีนปัจจุบัน ใบหน้าเสินเฉียวแสดงแดงอยู่บ้างไม่รู้เป็นเพราะถูกไอร้อนรมหรือว่าขวยเขินกันแน่รอบนี้ท่านไปเนิ่นนานย่านอุซือหัวเราะเสียงแผ่วเบาหยอกเย้าสืบต่อฉะนั้นเพราะเซินจึงคิดถึงข้าเลยเซินเฉียวรู้สึกราวถูกผลักให้ล้มลงหน้าแดงกว่าเดิมแล้วท่านก็รู้ว่าสิ่งที่ข้าอยากถามหาใช่เรื่องนี้ สิ่งที่ข้าอยากถามหาใช่เรื่องนี้เช่นนั้นเป็นเรื่องใดเยี่ยนซือคล้ายยึดถือการกลั่นแกล้งเขาเป็นความสนุกซ้ำยังคล้ายสนใจต่อใบหูของเขายิ่งนักกัดเอาไว้ไม่ปล่อยปากจากใบหูสู่ติ่งหูไม่นานถูกเลียจนชุ่มโชกสนเฉียวแข็งทื่อไปทั้งตัวราวกับถูกไล่คาถาสะกดกายขยับเขยื้อนไม่ได้สักนิดท่านเขาพยายามกล่าวออกมาอย่างยากเย็นเดินทางลึกเข้าไปในเขตทูเจียแล้วใช่หรือไม่ที่ข้าไปคือเกาโกหลี เกาหลีนั่นเองเนาะเกาหลี ที่ข้าไปคือเกาโกหลีเยี่ยนอุซือยังคงเอ่ยคำพูดต่อเนื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์ราบรื่นเมื่อเขาเริ่มลากลายลึกเข้าสู่จุดไม่อาจบอกเล่าแล้วเซินเฉียวถามเกาโกหลีและท่านไปที่นั่นทำไมเยี่ยนอุซือกล่าวที่นั่นอุดมด้วยโสมคนสำหรับนิกายห้วนเยี่ยนแล้วนับเป็นการค้าขายอย่างหนึ่งข้าอ้อมไปยังทูเจียตะวันออกจึงถือโอกาสไปดูสักหน่อยตอนนี้ต้วนวนยางสร้างความชอบทูเจียนตะวันออกได้ไม่เลวทำให้ตูหลานขายยงอี้หลีใช้งานประดุจเป็นหูลูกกูคนที่สองไปแล้ว เซินเจียวส่ายหน้าเขาไม่ได้นำเอาความคิดจดจ่อวิธียุทธไม่มีวันกลายเป็นหูลูกกูคนที่สองได้กลับเป็นหลวงจีนอี้ซิ่วผู้นั้นไม่ครู่น่าสนใจอยู่หลายส่วนทำไมอ่ะเจ้ามีค่าแล้วยังไม่พอกระทั่งหลวงจีนก็ต้องการเริ่มเซินเฉียวสีหน้าแดงฉานทันทีอ้าปากอย่างเฉยชาแม้บันดาลโทสะ คิดโต้แย้งแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มกล่าวจากที่ใดทั้งน่าสงสารและน่ารักโดยแท้จริงเยี่ยนอุซืออดได้ที่จะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าขณะอุ้มเขาขึ้นมาเดินเข้าไปด้านใน จบตอนครับ